ชบาแก้ว U17 พ่ายเวียดนาม 1-2 เกมอุ่นเครื่องรายการพิเศษที่ฮานอย ชบาแก้ว U17 ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีบุกอุ่นเครื่องพ่ายทีมชาติเวียดนามรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีด้วยสกอร์ 1-2 ในการแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษไทยแลนด์เวียดนาม U-17 Women Football Friendship Match ที่ People Police Academy กรุงฮานอยประเทศเวียดนามเมื่อวันที่ 3 เมษายน เกมนี้โค้ชมิ่มธิดารัตน์วิวาสุกุลซืดบาแก้ว U17 ส่งตัวหลักนำโดยอัญชิฐาหอมตะโกพร้อมด้วยบุญญาพรสนศรีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโดยเริ่มเกมมาทีมไทยมีโอกาสลุ้นก่อนในนาที 13 จากการยิงของภัทรมนแสงตาแต่ยังไปตรงตัวของประตูเวียดนาม แต่นาที 35 จากฟรีคิกกลางสนามและเป็นเหวียนที่ลิงฉีที่เปิดเข้าไปบอลตกพื้นไม่โดนใครเด้งเข้าประตูไปให้เวียดนามนำก่อน 1-0 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังนาที 53 ทีมสาวไทยไล่ตีเสมอเป็น 1-1 จากบอลครอสด้านข้างและเป็นธิดาหวันวังชิ้นได้โขกเข้าไปให้สกอร์กลับมาเท่ากันแต่ถัดมาเพียง 2 นาทีเวียดนามได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 จากจังหวะลากไปยิงของเหวียนที่ลิงฉีซัดบอลเสียบตาข่ายเข้าไป นาที 86 ทีมสาวไทยเกือบได้ประตูตีเสมอจากจังหวะยิงหน้าเขตโทษของภัทรมนแสงตาแต่โดนปัดไปชนคานกระเด้งออกมาและจากลูกเตะมุมภัทรมนได้เก็บตกยิงอีกครั้งหลุดกรอบออกไปช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมทีมฟุตบอลหญิงไทย U17 พ่ายต่อเวียดนาม 1-2 หลังจากนี้ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย U17 จะเดินทางกลับประเทศไทยทันทีโดยจะถึงท่าอากาศดอนเมืองในวันที่ 4 เมษายน 2568 และจะมีการวางแผนเรียกตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบคัดเลือกต่อไป